สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เราอยู่กับ
เรามีเรื่องอยากจะมา
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คือ
ฟังสดหรือเปล่า
ครับพี่แจ็ค
นี่ปกติฟังสดหรือฟังแห้งครับเนี่ย
ตัวก็ไม่เปียกนี่ทำไมจะทำไมจะเรียกไอ้แห้งไม่ได้อะ
เออ โอ้โห
โอ้โห บูลลี่มาเนี่ยบูลลี่มาเนี่ย
ตัวตัวก็ไม่ได้เปียกนี่
อย่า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 
ครับผมก็อย่างที่ อี พี ที่แล้วเราได้เล่นไปนะครับนั่นคือเกมแมวระเบิดนะครับผม อันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งจะมีการ์ดเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ทำให้เล่นได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น มันคือ Zombie Kitten ด้วยอ่าซึ่งก็คือ
อะไร
อะไร
ซอมบี้ไง แล้วซอมบี้ไง
ไปไปไป
ขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
พี่ซอมบี้เว้ย
ฮ่าฮ่าโอ้โหตลกอ่ะ
โอเค เข้าใจขอบคุณครับ
ซึ่งก็คือ Zombie Kitten นั่นเองนะครับทุกคนเราก็จะมีการ์ดใหม่เพิ่มเข้ามาเจ็ดใบ
เนี่ย
โอเค
อ่าจริงๆมันคือมีส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดเดิมบ้าง แต่ว่ามันจะมีแบบว่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์เล็กน้อยอ่าเพื่อให้มันแบบ
เอฟเฟกต์เพิ่มอืม
อืม
สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ
โอเค
ผมผมเริ่มก่อนเนาะไพ่เหี้ย
วนไหน วนไหน
ไพ่แม่งเหี้ยเหมือนหน้าผมเลยว่ะ
เออวันไหนเมื่อกี้จอดครั้งนี้ใช่ปะ
แล้วแต่นะ
ได้หมดใช่ปะ
ต้องตามแล้วแต่มึง
ใครอยากเจ็บต่อจากผมแค่นั้นอะ
ได้หมดเลย
ไปชุบไปชุบ
ไปยูทูบ
ไปชุบ
ไปชุบ
ยูทูบ
กูเองนะวนทั้งกู
จั่วเลย รอดจั่วมั่นใจจั่วมั่นใจเพิ่งเริ่มเกมเอง
โบ
สวย รอด เฮ้ย อย่านิ่งกันเด้อย่านิ่งเด้
ไปเด้ไปเด้ไปเด้จบแล้ว
ใจอย่ามาใจกลัวไม่มี
นิ่งนิ่งนิ่ง
อยากเล่นการ์ดใหม่อ่ะ
เอ้ยเอา
เอาเด้เอาเด้
อีกดิปเปอร์เอาหน่อยดูก่อนแอบดูคนเดียว
อ่า
Dig Deeper นะครับเอ่อทีละใบถูกไหมไม่
ชอบไหม
ชอบไหมถ้าถ้าชอบก็เอาไป
ชอบไม่ชอบไปใบสอง
ถ้าชอบเก็บเลยถ้าไม่ชอบพี่โดนบังคับเอาใบต่อไป
เลย
ชอบ
อ่าโอเค
อ่า
เอ
ไม่โลภไม่โลภ
แล้วมันจะจวดได้อีกปะ
เออ
ไม่ได้เออได้ได้ต้องจบจบรอบต้องจั่วใช่
ไม่ได้ไม่ได้
เอ่อต้องถ้าจะมันจะจวดมันก็ต้องจวดอีกใบไง
อ๋อโอเค
อ๋อคือโจทย์อีก
จบรอบต้องจั่วใช่ผมลืมไป
ก็จบฟรีแล้ว
อ๋อแล้วก็โจทย์อีก
เพราะเมื่อกี้มันคือ
ใช่
skill ไพ่ไง
อ่า
เย็นมาก
ใช้เลยเหรอไม่มีซอมบี้ให้ชุบเลยนะ
อยากเป็นคนก่อน
อ่าได้
อ่าอย่าเป็นคนอยู่
ถ้างี้ก็จะเสียเปล่าเพราะว่าไม่มีซอมบี้ให้ชุบไปนะครับ
เอ่อ
อืม
เอ้ยรอด
จั่วไปดิ
อืมอย่าไปกลัวเดี๋ยวไม่กลัวอยู่แล้ว
รอดโธ่
ไม่มีกลัวไม่มีใช้ด้วย
แรกๆเกมจะเงียบหน่อยนะครับ
เออ
อืม
ขอจั่วไปก่อน
จวดเก็บจวดเก็บ
สะสมช่วงสะสมช่วงสะสม
เรื่องนี้ผมจั่วแล้วตามพี่เหมียดิ
แต่กูเหรอ
ใช่ดิผมจั่วไปแล้วไง กองนี้ดีอย่างหนึ่งคือเป็นการ์ดใหม่แล้วก็ไม่มีตำหนิ
Holy shit
อืมถูกต้อง
เพราะงั้นคุณก็จะลุ้นระเบิดอันนี้ของจริงแล้วจั่วแล้วพี่พี่คิมแล้วเขาจั่วแล้ว
ไม่รู้
อยากเป็นซอมบี้เว้ย
ไปต่อไปต่อโจแล้ว
อยากเล่นกฎใหม่เว้ย
จัวโอเค
มันแค่อธิบายเพิ่มเติมจากอันเดิมเฉย
โอเค
See the future ชัวร์เลยของนี้
เราก็รู้ดีซะด้วยอ่ะ
ถืออยู่ในมือใบหนึ่ง
เออ
เอาจั่วแล้วเหรอ
อืม
ก็มาดิ รอดครับ
อ่ะ attack คิม
เฮ้ย
attack
มาถึงก็เอาแล้วว่ะสองรอบเอง
สองรอบสองรอบ
เอาก่อนว่าทีละใบใบหนึ่งก่อนปึ๊บไม่เล่นอะไรด้วยนี่โจมั่น่ใจเก
นี โจมั่น้ใจโจมั่นใจ
ตากูนะ
ใจ
เต็มมือเหมือนกัน
ไม่เดี๋ยวพี่โจจบแล้วก็ไม่ได้เล่นแล้วเด็ก
อ๋อ
เออว่ะ
ต้องจั่วอยู่แล้วอ่า
ลืมคิด
ใช่จบอดตาม
อ่า
ต้องเล่น
พี่โจ
ไอสัตว์เอ้ย
ก่อน
อด
กูก็ว่าอยู่ว่าทำไม
อ่า
โจมั่นใจ
โจมั่นใจ
ใช้ก่อนโดนแย่ง
ใช่
ชื่ออะไร
อ่า see the future
อ่า
See the future
โอ้ my goodness
วางกลับเข้าไปเสียงดังซะด้วยเสียงดังซะด้วย
นี่
แล้วกูต้องโจทย์ใช่ไหม
จะจั่วยังอ่ะถ้าไม่เล่นอะไรแล้วก็จั่ว
ใช่
น่าสวย
เฉย
ไม่มีอะไรเล่นก็จวดเลย Dig Deeper อยู่กับมันสองใบเลยเหรอ
เออการ์ดใบที่หนึ่ง
อีนี่ชอบขุดว่ะ
แล้วก็ reroll
อ่าพี่ก็จั่วไปเลย
เอาใบสองแล้วก็ใบแรกคืนใช่ไหม
เอาไปสอง
อ่าคืนวางไว้ใช่
โอเคใบแรกคืนครับ
มึงก็จะได้ใบเดิม
อ่าแล้วก็จบ turn พี่ก็จั่ว
จั่วใบนี้อยู่ดี
จริงปะเนี่ย
ใช่ดิก็คือใช้ Dig Deeper คือหมายว่าใช้เพื่อหาไพ่แต่ว่าพอเราจบรอบอะ end turn จั่ว
อ๋อแต่คือมึงมีสามารถถ้ามึงมี
คือ
shuffle ถ้ามึงมีอะไรมึง shuffle หลบได้ไง
ใช่คือ end turn มันบังคับจั่วพี่หมายถึงว่า end turn เนี่ยบังคับจั่วอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค กูขอเก็บ item ให้สูงสุดก่อนแล้วกัน
อ่าโอเค
โคน Dig Deeper
อ่า
ไปอีก
เอาเอาไว้อันหลัง
ไปอีก
แล้วก็อันเลือกใบแรกมาใช่ไหมแล้วกูก็เอาใบหลังเก็บไว้
อ่า อ่า reroll reroll
แล้วกูก็ reroll เอาใบนี้กลับมา
อ่าอ่าอ่า
แล้วกูก็
กูรู้แล้วแหละว่าว่าเออ
คนดิ้นรนอ่ะคนดิ้นรนอ่ะ
กูรู้แล้วแหละ
แล้วกูก็ Dig Deeper อีกรอบ
คนกำลังหาทางรอดอ่ะอีเหี้ย
กูรู้แล้ว
อยู่นี่นะ
กูรู้แล้ว
ลีโล
ใบที่สองเก็บโอเค
ถ้าคุณอยากรู้ว่าคนที่เขียนพินัยกรรมไว้แล้วอ่ะเป็นยังไงอ่ะเป็นอย่างนี้
ถ้าคนถ้าคุณอยากเห็นคนที่ดิ้นรนในการ
นี่แล้วก็เอาใบนี้คืนใช่ไหม
อ่า
กูโคน
combo เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไปใช้การใหม่ให้คุ้ม
โคน อันนี้
ไปหมด
อันนี้นะใบตีทึบ
อ่า
นี่คืน
อ่า
โอเคโอเคโอ
ไอ้เหี้ย
มึงไม่เหลือให้คนอื่นเล่นกันบ้างเหรอไอ้
เคโอเคโอเค
โคนอีกแล้ว
เหี้ย ไอ้เหี้ยใครสับไพ่เนี่ย
นี่นะ เอาใบสองใบแรกคืน
อ่าเอาไปสองเออ
เหี้ยไม่หวัดเกิน
ตอนนี้คือเฮ้ยกลับฟังโอ้ยตายแล้ว
กลับได้
โอเค กูไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว ตาย
โอเค
เก็บไว้เก็บไว้ไว้เก็บไว้
ตายแต่ว่าเก็บไว้เก็บไว้
เป็นซอมบี้เป็นซอมบี้
ไว้ไว้
อ่า
เออ
เออเป็นซอมบี้
อันนี้คือตายแล้วนะครับตายคนหนึ่งแล้ว
ตายแล้ว
สงสารสงสารพยายามที่สุดในชีวิตอ่ะ
ดิ้นรน ดิ้นรนสุดๆ
อีเหี้ยคนเราอ่ะ
กูรู้แล้วแหละ
เอ้า
เรา
ไม่รู้เหรอ
ฟื้นป่ะฟื้นป่ะ
ไม่มันมีสองอันไง
อ่า
มึงไม่
ฟื้นมา
อ่ะฟื้น
คือกูอะพยายามหลบระเบิดใช่ไหมเจอสองลูก
เออเข้าใจว่าคือที่มันพยายามสุดชีวิตอะเพราะมันมีสองใบเว้ย
เอ๊ะ แป๊บนึงนะซอมบี้เนี่ยมันควรจะมีสองตัวหรือเปล่า
อ่า แล้วแต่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 
อ่ามันควรจะมีสองตัวหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้
เออเอะ
เออแต่กูเป็นซอมบี้ไร้ประโยชน์นะคิม
อ่ะ
โอเคโอเคโอเคดูซอมบี้ดีกว่า
เออเออทุกคนโทษทีถือระเบิดของตัวเองไว้ด้วยเพราะว่าตอนคืนชีพต้องเอาระเบิดกลับเข้ากลับเข้าไป
อ๋อใช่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 
อ๋อโอเค
เพิ่มคนก็เพิ่มระเบิด
คือวางไว้ข้างหน้า
ไอ้นี่พี่โดนระเบิดลูกนี้พี่จำได้
กลับไปใช่ เหมือนกันอ่า
โอเคโอเคอุ้ย
ห่วงซะด้วยไอ้บ้าเอ้ย
เออเฮ้ยเขาจับได้ของเขา
ชอบชอบไอ้เหี้ยเออ
ตามผมมาดิ จั่วเลยเขา
เออจริงก็ระเบิดของกูนะ
เฮ้ยยึดติดกันสามใบสัตว์อะไรเนี่ย
เฮีย
อะไรอ่ะ
กี่ตัวเนี่ย
มัน
ให้ติดอ่ะ
มันไม่ติดเว้ยแต่กูแต่กู
อ๋อ
เอาเพราะมัน
เฮีย reload จน
reroll ไปเรื่อยๆไง
reload reload จนถึงเลยเหรอ
โอ้ย
เออ
ให้ตายเถอะ
โห
กูดีโหลดเจอระเบิดอะ
น่ากลัว น่ากลัวสัตว์
จะมีใครให้กูเป็นซอมบี้อีกคนไหมไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่มีไม่มี
อ่ะถ้างั้นผมเอาของผมเอาไปผมชุบไอ้
เออ
อืม
ไอ้เบนดีกว่า
เออ
พี่เจ๋งดูไม่ค่อยมีการทำร้ายคนไอ้เหี้ยเบนนี่ไม่ไม่ดี
อ๋อไม่น่าทำอะไรได้
ไอ้เหี้ยเบนนี่ไม่
กูเป็น
นั่ง
ค่อยดี
คนเอากลับ
เฉยๆ
เอากลับเอากลับเอาไปไว้ข้างหลังด้วยเอากลับเอาไว้ตรงไหนเออ
ห้ามให้คนอื่นเห็นนะฮะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วสอดระเบิดต้องห้ามให้คนอื่นเห็นนะครับเราลืมเฉยๆไม่มีอะไรก็กูไม่รู้อ่ะ
เอ้ยยัง
ใจเย็น
เทปนี้เล่นได้หลายรอบฮาอยู่
อ๋อโอเค
เออ
อ่ะตาลูกพี่แล้ว
ตาพี่
ถ้าจวดเจอระเบิดอีกไม่เล่นแล้วนะ
เออ
ไอ้สัตว์นี่ใบที่สี่แล้ว
พูดแล้วกูก็กลัว
See the future
The future
พูดแล้วกูก็กลัวขึ้นมา
แล้วโคนมันอยู่กับกูจะไปเหี้ยสามไป
เออไม่มีให้เล่นแล้วมั้งคนอื่น
ดิดิกดีฟด้วย
โคนโคนสามดิกสอง
ไอ้เหี้ย
แม่ไปอยู่กับไอ้เจ๋งหมดเลยอ่ะให้บ้าตายเถอะ
โคตรคอมโบไอ้เหี้ย
ไม่งเลยเป็น feel แบบกูไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะ
หมดทางสู้จริง
ดีโลจนเจอระเบิด
ทำยังไงได้บ้างนะทำยังไงได้บ้างนะ
อ้าวแปลว่าอีตานี่เขียนพินัยกรรมอีกคนปะเนี่ย
ไม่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 นี่มันมันอยากได้นะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจั่ว shuffle
อุ้ยมันลาวได้ด้วยนี่หว่า
shuffle shuffle ของเวอร์ชันนี้คือสามารถใช้รอบคนอื่นได้นะครับ
โอ้โห
เพราะงั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตเสิร์ฟใบจั่วให้พี่ผมแบบตึงๆอะไรไม่รู้ล่ะกูสับเละมากถ้าพี่ชอบพี่ก็จั่วเลย
เย้ย super skip หายไปแล้วไอ้สัตว์
เชื่อผมเหอะ super skip น่าเสียดาย
ใช่สิ
อ๋อรอรอดปะ
รอด
โอเค
เอ้ย
รอด ไม่ประเด็นคือไอ้ใบเฮียเนี่ยคือใบเดียวในสามใบเมื่อกี้ที่กูไม่อยากได้
อ๋อขอบคุณนะ
เฮียคือมันเฮียอะไร
แต่ก็รอดไงแต่ก็รอดผมผมไม่ทำพี่อยู่แล้ว
ก็รอดก็รอดโอเค ไปไปคิม
ขอดูไพ่ในมือทุกคนหน่อยเยอะแค่ไหน
ว่ากี่ใบ ผมห้าหกห้าใบ
อย่าบอกนะคุณจะเอาไพ่
ห้าใบ
ก็พอๆกัน
พี่ก็ให้กูดูทำไมแล้วโอ้
อ๋อเฮ้ย
ขอ หนึ่งใบมา
จังหวะนี้มีซอมบี้นั่งรับคมเล็บอยู่นะครับ
ซึม
ไม่มีเล็บด้วย
ได้เลยไปวะ
ไม่เหลือ
รออยู่ในหลุมตอนนี้
รอฟีดเดอะเดท
เฮียเรา
เราฟีเด
น่าเศร้าสัตว์
เหงาจัดเหงาจัด
ฟีเดอะเดท
เอาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริง
ก็คือใบอะไรก็ได้หนึ่งใบคือเราให้เจ๋ง
ใช่ใช่ใช่แป๊บนะคือกูกำลังคิดอยู่ว่าแป๊บนะทุกคนอย่าเพิ่งให้นะขอขอขอคิดก่อนว่ากูจะโนบ Feed the Dead หรือว่ากูจะยอม
ยอมเออป้อนป้อน
หรือกูจะป้อนเขาหน่อยดีวะ กูกลัวป้อนแล้วกูกลัวเขาฉกกูไง
ไม่
เออ
เขาเหงาอะดิ
อ่ะให้ไปให้ไปเอาเอาไปไปไป
เขาเหงาอะดิเขาเหงาอะดิ
ให้คนตายได้เล่นหน่อยเว้ย
เออ
แล้วถ้าหันมาฉก
ครับ
คนตายเล่นบนมือได้แต่จั่วไม่ได้
ผมนะผมจะจำ เปิดมาดูเจอ vampire cat แปดใบ
โอ้โห
แล้วต่อตากูก็ต้องจั่วต่อ
ไอ้สัตว์เลยคน
เอาได้ได้
ใช่ใช่
ได้
อะไรนะ
โอ้คนตายนี่ใช้ได้เฉพาะแบบนาวปะ
ใช่พี่
ถ้าไม่มีนาวก็คือ
ก็คือจืดอยู่
เดี๋ยวคนจืด
ก็คือจืดก็คือจืด
จืดหมดเลย
แป๊บนึงได้ปะ
ถ้าจะให้กูจืดไม่ต้องให้มีประโยชน์มาก็ได้เนี่ย
ชิป
เอ้า
ตายอีกคน
เพิ่งชุบขึ้นมา
โถ่
เปลืองการชุบ
อยาก
แล้วใบเดิมปะไม่ใช่ใบเดิมใช่ไหม
ไปไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยี่โคตรจืดเลยค่ะ
เนี่ย
เปลืองเปลือง
เนี่ย
อ่ะผมผมซีผม
ชุบชิบหาย
see the future มีใครทำอะไรไหม
อ่าไม่มีไม่มี
ไม่ทำนะดูนะ
จืดจริง
เหงาเลยเจ๋งเหงาเลยโชว์โชว์ซีนโหดไปตอนต้น
จืดจริง
นั่งเหงาเลย
ไม่ได้ซีนโหดซีนที่โหด
เหงายาวเลย เหงายาวเลย
อุ้ย
อะไรคืออะไร
จั่วก่อนรอดรอดรอดแล้วผมรอด
ตึงว่ะมันตึงเออ
ไม่มีไม่มีระเบิดสักใบ
Favor Favor นี่คืออะไรนะ
ขอใครสักคนให้เขาเลือกให้
โห ให้เขาหยิบให้
ไอคิมแล้วกันไพ่เยอะ
เลือกผมโดนโนบแน่บอกก่อน
มันกลับมาหากูอีกแล้วแล้วกูใช้ต่อได้ถูกปะ
ได้
ขอลองหน่อยเถอะนะ Attack of the Dead
เฮ้ย
สามกี่ turn วะ
เอา
หกใบ
คูณ
คนตายสองคน
หกใบ
หกใบ
คูณสาม
อ่าหกใบคิมหก turn
อ่า
Super skip
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ยไม่
ไปอยู่กับมันนี่
ไม่ไม่โนบเลยเหรออ๋อเนี่ยคือปล่อยฮะให้ใช้อ่าโอเค
เออ
แหมมีกันพอดี
เฮ้ยตัวทีไอ้เหี้ยโนบดีกว่าว่ะ
เอาไอ้
เอา
อยาก
เหี้ย
เชี่ยเอา
อยากเห็นว่ะอยากเห็นโจหกใบว่ะ ไม่เคยเห็นคนโดนเลยอยากเห็นคนโดนอ่ะเออคอนเทนต์
เออคอนเทนต์ คอนเทนต์
คือ
ถ้ากล้องถ่ายอยู่ไง
คือ L Nope Super Skip
อ่าผมโนบ super skip
ให้ Attack of the Dead ไป
ใช่เพื่อให้ Attack of the Dead ได้ทำงาน
ไม่งั้นหกใบเลยนะ
ทีละใบทีละใบ
เออหกใบ
ทีละใบได้มันทีละใบได้ทีละใบได้
หกใบเลยนะ
take หก turn เฉยๆ
โอ้โห
เขาเรียกว่าไม่ได้โจกไปแล้ว take หก turn
เออ
เล่นเผื่อคนตาย
เล่นเบื่อคนตาย
หนึ่ง
เล่นเผื่อคนตาย
คนไทย
Super skip
เฮีย
นบ
เหี้ย
เอาอีก
อีกห้าใบอีกห้าใบอยากเห็นอยากเห็น
เย็ดแม่
อยากรู้อยากรู้สอง
โคตรสัตว์
ถ้า take ห้า
อืม
turn ก็คือใช่ที่เหลือสี่ใบต้องหยิบเฮียเขาดีจังวะกูพลาดแล้วเนี่ย
รอดหมดเลยเหรอรอดหมดเลยเหรอ
โดน
รัว
ห้าโดนใบที่ห้าเหลืออีกใบหนึ่งเหลืออีกใบหนึ่งใบที่ห้าใบที่ห้า
อ่า เออเออเดี๋ยวมันอาจจะมันน่าจะ defuse รอบนี้หรือเปล่า
กูโนบตอนนี้แหละ
เฮ้ยเนี่ยง้างเลย
ไม่มีแล้วใช้หมดถังแล้ว
น้องไปสองแล้วนะว่ามันเหลือมึงเก่งเกิน ถ้า defuse ชุบหนึ่งคน แต่ชุบเสร็จ
ไอ้เจ๋ง
เนี่ย take at any time
อ่ะมึงชุบเสียงแล้วมึงต้องจั่วต่อนะ
อ่ะ
อ่ะชูชูพี่เจ๋งปุ๊บเอาระเบิดกลับเข้าไปก่อนขอเจอระเบิดใบ
อ่า <laughs> สวยสัตว์
ชูพี่เจ๋งแล้วใช่ป่ะแป๊บนึงพี่เจ๋งต้องเอาระเบิดกลับเข้าไปด้วย
สวยสัตว์
อ๋อโอเค
เข้าไปในกล่อง เอาไว้ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ห้ามให้
เออ
ซ่อนซ่อน
คนอื่นเห็น
ฮาเลยนะไอ้สัตว์
เออ
เฮีย Attack of the Dead แรงจริงนะใบเนี้ยใบเนี้ยแรงจริง
นี่หย่
กูขอ skip ใบสุดท้ายได้ปะ
ได้
ได้
อ่ะงั้น skip
อ่ะก็ไม่ต้องตรวจแล้วใบที่หกไม่ต้องตรวจ
โอเค เอาวางลง
โอเค
ก็ตามพี่เจ๋งเลย
เท่ากับไปที่เจ๋งโอ
จั่วเลยเหรอ้ ไม่ไม่เล่นอะไรเลยเหรอเกิดมาอุตส่าห์ได้เกิดมาแต่ตายใหม่อีกรอบนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยเหี้ยขู่เลย
ขู่ โคตรขู่เลยไอ้เหี้ย
อ่ะ
ผมเหลือสองใบแล้ว
ขอเล่นหน่อย
อ่ะ
เปเปอร์มา
ใคร
หมี
อ๋อ
กูเลือกถูกปะ
ใช่พี่เลือก
จับคู่กัน
เฮียมันเสือกจับได้ด้วย
ให้กูจับเถอะ
เออ
อึ๊บอืม หมี
ส่วนตัวไหมเนี่ย
ไม่ได้ทนตัว
ไม่เขาเลือกเขาเลือกเขาเลือกหยิบเขาสองใบ
ไม่เหลือ
ก็กูมี
เหลือ
ใบเดียว
ใบเดียว
ใบเดียวเหลือใบเดียว
เออ เหลือใบเดียว
หมดแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
ขอโทษ
แป๊บนึงนะ L
สวยแล้วก็ได้มั้ง
เอาบอกให้เล่นไหมเหรอบอกให้เขาเล่น
โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ยที่เราให้มันไปป่ะน่ะ
อ๋อ favor เหรอ อันไหนพี่ favor หรือว่า
สองใบสองใบสองใบ
จับคู่
เลือกเลย
อืม
แล้ว favor เมื่อกี้อยู่ไหน
แล้วถ้ามันเอา defuse ไปหมดนะไอ้เหี้ย
แล้วก็อ่ะ
โอ้โห
เฟเวอร์
ใคร
มึงเหมือนคนเดียว
เอาไปดิ
มึงรีดพวกกูหมดเลยเหรอโอ้โหอีซอมบี้ชั่ว
หมดเลย
กูให้ของมึงไปนะมึงแม่งหักพวกกูอย่างนี้
เขาเรียก
กะเล่นกันสองคนเลย
เลยเหรอ
แล้วก็จบด้วยคำว่า
เฮีย
skip
เห็นปะเขาฉกกูจริง ไอ้เบนอ๋อมึงตายอยู่โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งก
ใช่ดิ
ก็จั่วไปเลยดิวะรอด
ลับมา กูไม่กลัวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
จั่วไปเลยของหมดก็หมดเออกูตัวเปล่ากูมาตัวเปล่าอยู่
มือเปล่าจั่วมือเปล่า
รอด
แล้ว
อืม
ยังพี่คิมก่อน
อ๋อลืมลืม
เจนเจนเจน
อยาก
ลืม
เจน
เล่นอยากเล่น
ไอ้เหี้ยได้
อยากเล่นอยากเล่นเตรียมง้างง้างง้างซัด
ได้กลับได้กลับมาอยากเล่นไอ้สัตว์
เออ
เหี้ยแม่งเอา defuse กูไปเด็กเหี้ย
เอายังไงเราอะ
กูขอ dig deeper ก่อน
พี่โลอ่ะพี่โลอ่ะ
ดูก่อนดูก่อนดูใบแรกก่อน
โอเคเดี๋ยว
ดูใบแรกก่อนไม่เอาเอาใบสอง
ชอบยัง
โอเคกูสบายใจละ
ชอบแล้ว อ่าโอเคโอเค defuse
เออคิดว่า
หยิบระเบิดเขาเก็บระเบิดไปป่าวะ
เออไม่รู้
โอเคตากูเนาะ
เข้มระเบิดเหี้ยเกิน
โอเค
เฮ้ยคุณจั่วมั่นใจดีว่ะ
อืม
กี่ใบแล้วนะเอ่อระเบิดอยู่ตรงนี้หนึ่ง
เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะ
อืม
แปลว่าตอนนี้ระเบิดในกล่องเหลือสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งในสามนะ
อืม ถูกต้อง
เยอะนะ
อืมอืมเยอะ
กลัวสัตว์
เยอะนะสามสิบ
เยอะ
เก้าใบ
เปอร์เซ็นต์เยอะนะ
เก้าใบ
อ่ะลองจั่ว
อ่ะ
อืม
รอดว่ะอ่ะเหลือหนึ่งในแปดได้สามจากแปด
งั้นกูไม่กล้า attack
มีใครจะยอมเปล่าถ้ายอมพี่คิมจั่วสอง turn โนไปก่
เอ
โอ
อน
อ้
โนไปอ๋อโทษที
เหี้ยมัน ขโมยไพ่กูไม่พอ
นี่แม่งตัวฉกเลยพี่เจ๋งไอ้เหี้ยรอบหน้ากูไม่ให้แล้ว แต่ว่าได้ของดีขโมยเลย
เอาไพ่มา
โอ๊ย
เด็กเหี้ย เขาไม่ให้กูเล่นเลยอ่ะกูก็ยังไม่ได้ทำอะไรใครนะอ๋อ
เอาเอาไพ่มา
เฮ้ยแม่งไปกองอะไรตรงนั้นเยอะวะไอ้เหี้ยไพ่อ่ะ
เอานี้เอานี้เอานี้
แล้วถ้าสุดท้ายพวกมันตายเองนะกูจะนั่งหาให้กูบอกเลย
โอ้โห ไม่รู้
อย่าลืมนะคุณยังไม่จั่วนะคุณต้องจั่วด้วยนะถ้าคุณไม่สคริปต์อ่ะ
ให้การเลี้ยงให้เบนไปอ่ะ
การเลี้ยงไม่เป็น
ให้การเลี้ยงข้าวไป พอกูเลี้ยงให้เบนไอ้เบนกลับมาฆ่ากู
อีพวกซอมบี้เหี้ยนี่น่า
รอดอีกเหรอ
รอด
จริงป่ะ
กลัวจัด
จริง
สามจากเจ็ด
โอเค
แล้วมันไปอยู่เรียงกันเรียบร้อยเลย
โอเคไหนไม่โอเคตายยัง
ตู้
น่ามันต้องโดนที่สามจากเจ็ดยังไม่โดน
มันมี defuse กูมี defuse กู
อ้าวก็บังคับชุบ
มึงชุบใครอะ
ตอนนี้มีใครตายบ้าง
มีคนเดียว
มีคนเดียวคือเบน
บังคับชุบ
พี่เอากลับก่อน
อ่าพี่ใจพี่เจ๋งเอากลับก่อนใบหนึ่งเดี๋ยวนะ
อันนี้ก็ไว้นี่นะ
defuse อยู่บนสุด
ไม่ไม่อ่าใช่เดี๋ยวนะ
แล้วนั้นเข้าโอ้โหพ่อ
สามจากเจ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูด้วย
ว่าเอาไว้ตรงไหนเอาไว้ล่างสุดไม่ต้องไม่ต้องสับพี่ผมแล้วสอดไปตรงไหนก็ให้เขาดูอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้สับ อ๋อ อืม
อ่ะแล้วก็ไอ้เบน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงเท่ากับในเนี้ยตอนเนี้ยมีสี่ใบที่เป็นระเบิดในห้าใบเนี่ยเหรอ
ครับ
แล้ว
ครับ
ไม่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 ในเจ็ดใบระเบิดสี่ในเจ็ด
มีอีก มีอีก มีอีกเดี๋ยวหนูจะเอาเข้าไปอีก
โอ้ shit holy shit สี่ในเจ็ดเราเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ยังไงก็คือถ้าเกิดระเบิดครั้งเนี้ย
นี่แล้วดูไพ่เหี้ยคิมไอ้สัตว์
ตุ้ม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 
โคตรเหี้ยแล้วประเด็นฝั่งเนี่ยไม่มีไพ่ถือกันแล้วเนี่ย
กูคือแล้วกูต้อง
ต้องจั่วดิไอ้สัตว์
จั่วสิ
มึงจะให้กูจั่วหรือไงเล่นไปก่อนหมายถึงว่าอยากเล่นอะไรก็เล่นไปก่อนแล้วเล่นเสร็จปุ๊บก็ค่อยจั่วไง
พี่คิม
เออมึงต้องไอ้เหี้ยต้องมีคนฆ่าเขาหน่อยไอ้สัตว์
เอ อ ไอ้เหี้ยกูพยายามแล้ว
พวกกูเล่นเอาคอนเทนต์ให้กล้องเนี่ยไอ้เหี้ยพี่คิมแม่งเล่นเอาชนะเลย
กูนั่งไม่มีอะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
โดนเถอะ
ปุ๊บไม่โดน
จริงป่ะ
เออ
เหลือกี่ใบแล้วนะ
เหลือเท่าไหร่นะ เหลือเท่าไหร่นะ หกใบ
ระเบิดสี่
สี่ สี่ในหก
ฮะ
ห้อง
เดี๋ยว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 
นะโมตัสสะ กูสวดมนต์แล้วกู กูไปทางบูชาละ
กูก็ต้องจั่วปะ
ใช่
ถ้าไม่มีก็ต้องจั่วอยู่ดีแต่มันก็อาจจะไปลงฝั่งนู้นแหละไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วเอ้ย
รอดว่ะ
โอ้โห
สัตว์
รอดจริงว่ะ
มีรอดใบเดียวอะตอนเนี้ย
เออรอดได้ไงวะไม่รอดหรอกพี่อ่ะพูดจริง
สี่ สี่ในห้า
ไม่มีทางรอดเลยอ่ะคือระเบิดมันต้องอยู่ตรงสักใบหนึ่งอ่ะแต่ตายไปเถอะไปเป็นซอมบี้เหอะเนาะซอมบี้รออะไรอ่ะ ซอมบี้ตัวที่หนึ่ง
ตู้
เก็บการ์ดตัวเองไว้
อ่ะพี่คิม
กูจะ กูจะแดกสมองมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีรอดอยู่ใบเดียวตอนเนี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยคือพี่คิมจะแพ้ยังไงก่อน
ไม่มีแต่แพ้
มีแต่ธรรมดาเหรอ
จริงป่ะ
มีแต่ธรรมดาเหรอ
อ่ะมึงดู เอามา
เลือกเลย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย
โอ้โห
อู้
ไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยเกินเลยโดนเนี่ย
ไม่แต่ว่าผมไม่โดนไงผมไม่ผมไม่ใช่คนต่อไป
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
มันเหลือกี่ใบ
เยอะอะเหลือระเบิดอะ
ไอ้คิมต้องจั่วเหลือสี่ใบมา
ระเบิดสาม
หนึ่งสองสามสี่ มึงคนสุดท้าย
แล้วไงอะ
หมายถึงว่า
ก็ได้ไง
คือทุกคนต้องตายก่อนป่ะระเบิดบานเลย
อ๋อ
อ๋อมี
นะเว้ยพี่
เนาะไม่แต่ถ้ามันมีคนหนึ่งรอดอ่ะก็คือมึงล็อกอ่ะ
ใช่
อ่าอ่าก็ก็ถูกอ่าที่พี่พูดมาก็ถูกก็ใช่ก็ใช่อยู่
อืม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 
ก็ถ้ามันมีคนหนึ่งรอดมึงก็ล็อกอ่ะ
แต่มันอาจจะไม่มีใครรอดก็ได้ไง
ก็จริง ไม่ต้องคิดเหี้ยแล้วมึงจั่วเลยจบแล้วเนี่ยสี่ใบ
แล้วแต่คิมกูมีขิงใบหนึ่ง
จั่วแล้ววัดดวงเลยว่าใครจะรอด
เขาเขาได้การ์ดผมไปใบหนึ่ง
กูว่า
มึงมึงใช้ไปเถอะไอ้การ์ดที่มันควรใช้อะ
ซึ่งมันอาจจะเป็นการ์ด
มึงรู้ใช่ไหม
มึงอย่ามึงอย่าบอกมากมึงทำทำไปเหอะไอ้เหี้ย
เขาเอาการ์ดผมไปใบหนึ่งไอ้เหี้ย
กูอยากเล่นขำๆ Feed the Dead
อ้าวได้ทุกคน
ใบสุดท้าย
กูมานั่งทำอะไรนะ
ถึงว่ากัน
แล้วแล้วกูรวบทุกคนอย่างนั้นเลยเหรอ
พี่หมีดูใบที่ผมให้ไปด้วยนะ
โอ้โหเดี๋ยวนะเฮ้ยตาใครมันก็จะวนถึงกูป่าวะ
ผมฝากผมฝากทุกอย่างไว้กับพี่
มึงฝากแป๊บนึงมึงให้ไปไหนกูนะ
พูดจริง ใบที่สอง
ใบที่สอง
ใบที่เข้มๆที่มีรูปหัวกะโหลกอะที่มันแบบ
อ่าอ่าอ่า
มีมีคำว่านาวไหมอะ
ไม่มีไม่มีคำว่านาว
ไม่มีนะสิ
มีแต่คำว่าตายอยู่ข้างในมี
ต้องใช้
เอ้า
แต่คำว่าเดท
แล้วถ้ากูเล่น Attack อ่ะ อ่ากูต้องจั่วอีกป่ะหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ถ้า attack มันคือ skip คือไอ้เจ๋งจั่วสองใบ
งานเลย
ใช่
เจ๋งกูขอโทษ
เออพวกกูมาแล้วก็เอามาฆ่า ทิ้ง
Of the Dead สามใบทีละใบพี่ใบแรกก็ตายแล้วมั้ง
หนึ่ง
ฮะ Attack of the Dead เลยเหรอ
ใช่
เออ
โอเคตู้
ตาย
แล้วกูต้องตัวอีกไหม
ไม่ต้องจั่วแล้วตายแล้วจะจั่วอะไรอีกบ้าเหรอ
อ๋อ นึกว่านึกว่าโดนเบิ้ลระเบิด
ตายซ้ำตายซาก
เอาตามมึงอะจั่ว
ก็สคริปต์
เอาได้แล้วถ้ากูจั่วใบนี้รอดกูหานะอ๋อตายว่ะไม่หาว่ะ
แล้วกู
ไม่มีอะไร
อ๋อ กูทำอะไรไม่ได้นอกกูใช้ได้แค่นาวถูกไหม
ใช่ ใช่
เฮ้ยถ้าอย่างงี้ก็ล็อกล็อกมงที่มัน
อุ้ย
ไม่ก็อยู่ที่พี่ไงพี่จั่วรอดปะล่ะถ้าพี่จั่วรอดก็
เอ้ยอยู่ที่ใช่
เออ
รอดถ้าไม่รอดก็ตายแค่นั้น
แต่ไอ้นี่ตายหมดแล้ว
ใช่ในตาพี่อะไรเนี่ย
เนี่ยมึง
เฮ้ย
เตรียม
ตุ่ม
เตรียมแดกสมองมึงแล้วตอนเนี้ย
shuffle
โล
โน้
อ้า ว
รอด
เว้ย
อ้าวมึงเปิดมีมีอะไรไหมมีอะไรไหม
มีอีกใบเปล่า ไม่มี จบ
มีอะไรไหม
ฆ่าตัวตายใช่
แต่กูมีกูก็ดวงตัวเองไม่ได้
โอ้โห
ไม่แต่ถ้ามัน shuffle มันอาจจะโดนเขาอาจจะโดนไง
ไม่ ปล่อยให้เขา shuffle แล้วเขาอาจจะจั่วโดนระเบิดนึกออกไหมเป็นกูกูปล่อยห้าสิบห้าสิบเพราะกูก็ไม่รู้ว่าใบไหนเมื่อกี้
เออ
ใช่
โอ้โหแม่งจังหวะสุดสุดท้าย
เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแอลให้กูมา Attack of the Dead กูแบบ
ตอนพี่ขอผมอะผมถือ Attack of the Dead สองใบอะ
โอ้โห
โอ
ผมโยนเลย้อะพี่อยากได้ใบไหนพี่หยิบไปแม่งเหมือนกันคือแรงๆทั้งนั้นอะ
เออ
ก็ตอนที่ผมจั่วรอดอะจั่วไอ้เหี้ย
แต่แต่ไม่ถึงคิว
ไม่ถึงไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้
ความเหี้ยคือ defuse กูไม่ได้ใช้เลยเหี้ยเจ๋งเอาไปแดกซะแล้ว
เฮียแต่กูรอดตายแบบ
กูถือแบบคนสุดท้ายที่เหลือเลยมั้ง defuse กูแอลมั้งแล้วกูแบบ
รอดแน่กูกูรอดแน่
รอดแน่ เอากูไปแดกเอากูไปแดกทุกใบเลย อีเหี้ย
กูถึงบอกไงกูเป็นกบแห้งเลยเพราะมันมีแต่การ์ดแรกแต่ไม่แรกใคร
มากเกมเหี้ยเกิน
เฮ้ยเอาเอา
ตายก่อน
exclusive ออกมา
ถ้าเทียบอันนี้